สวัสดีครับ เปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับจองหัวใจคุณได้ ลองเล่นหน้าผมเสียอย่างไร อย่างไร จะชื่นชม ใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง สวัสดี มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ไม่กินง่ายอาหารเย็นอ่ะ ฮะจะกินอาหารร้อนไง ฮะ จะตีนไหมจ้า สวัสดีครับ ทำบ่อเล่นก่อน ไปย่างไอ้อ้วน ไปเดินเล่นยัง5 โมงแล้วเนี่ย ฮะ ออกมาแล้วนอนต่อ ฮะ ใจอ้วนไข่สีชมพู อะไรแม่ไม่เลิกงานกันมั้งแจน แม่ไม่เลิกงานกันแน่เลยแจน4 โมงกว่าเอง ว่ากลับเข้าไปนอนต่อไป อันนั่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 นรู้มากเลย <laughs> นะ จะกลับเข้าไปนอนต่อไหม โอ้โห แล้วเข้าไปนอนต่อ นะ แล้วเข้าไปนอนต่อ แอนก็คิดถึงครับ ออกมาสักพักแล้วเนี่ย เข้าไปนอนต่อเปล่า ฮะ สวัสดีครับแม่ศิริลักษณ์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ครับผม แม่อยู่ในบ้าน บิ๊กมา เดี๋ยวปาเรียกฮะ บิ๊กมา ไปลงมาแล้ว เข้ามาดิ พี่บิ๊กมา อันก็คิดถึงครับแม่ พัชราพรใช่ไหม โอ้ยวันนี้พี่บิ๊กแต่งตัวหล่อมาเลยอะ เห่าพี่บิ๊กเห่าพี่บิ๊ก พี่บิ๊กรูปหล่อ พอแล้วไม่หาวแล้ว อาหารก็ไม่กิน กินไปหน่อยเดียวเอง ฮะทำไมไม่กินให้หมดอ่ะ ฮะ ฮะ อ๋อพาลูกสะใภ้มาสวัสดี ปีใหม่ นนใครมานน ใครมา นนพี่สะใภ้มึงมาแจ้ง พี่สะใภ้คนสวยมึงมา ฮะ แจ้ง แจ้งพี่สะใภ้คนสวยมา เฮ้ยพี่สะใภ้ใจแอนมา พี่บิ๊กเอาพี่สะใภ้คนใหม่มาอวดอ่ะใจแอน ฮะ โอ๊ยไปอ้อนพี่สะใภ้นู่น ฮะ ไปอ้อนพี่สะใภ้มึงนู่น ฮะ โอ๊ย ใจแอนอาจจะมาจากเฮ้ยตบหนังหน้าเลย เดี๋ยวมดกัด นอน พี่สะใภ้คนใหม่มาเดี๋ยวเราอยู่ข้างล่างกันดีกว่าเราอะเขาจะขึ้นมานั่ง คุย ไปเล่นกับพี่บิ๊กไป อ๋อเปาอยู่ข้างบ้าน
ฮะแล้วแม่ไม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ครับสวัสดีครับ เล่นกับพี่บิ๊กเหรอ ฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เล่นได้เล่นได้ เล่นได้ ชุดเลอะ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 ชุดพี่บิ๊กเลอะชุดพี่บิ๊กเลอะ
มันได้กินไอโน่ต่อ
ชุดพี่บิ๊กเลอะ ชุดหล่อพี่บิ๊กเลอะมานี่มา ดีใจดีใจดีใจ
พี่บิ๊กแกว่องไวอยู่เนี่ย
เนี่ยว่องไวอยู่ในกรงไง อ่ะมานี่ก่อน เราเข้ามาก่อน เอาเปาล่างลงมาหน่อย โอ้ย โอ้ยไป โอ้ย ไป โอ้ยไม่มีใครรักใจแอนเลย ไม่มีใครรักใจแอนเลยหมาอังเปา อ๋อพี่สะใภ้อ้วนมา พี่บิ๊กพาพี่สะใภ้มาเที่ยว หาอ่างเปา โอ้ย ไม่นะ มานี่ เอาไปทางนี้ ไม่ อย่าดึง สวัสดีปีใหม่ครับพี่ ว่าจะไปเอาไอ้นี่แล้วก็เข้าปากลืมเลย ต้องแว้นแมว นี่ มานี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อเราแว้นไปเอาก็เข้าปากก่อน พ่อลืมเลยเนี่ย มานี่เร็ว ไอ้บ้าบอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ฮะ ตัวอะไรวะ บ้าบอ เฮ้ย ยู ยู บ้าบอ โอ้ย โอ้ย หมาเยอะเว้ย นี่ มานี่ นี่ ไปแล้วรีบไป พ่อจะขับรถไปเอา นี่อีก มาแล้ว ลืมเลย เอาตะกร้อมาแก้ ลืม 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 เร็วๆ เข้า ไป พอละ แค่นี้ก่อนแม่ เดี๋ยวผมขับรถไปเอาตะกร้อเข้าป่าก่อน ผมลืมเลย นี่ ไม่ นั่งลง นั่ง คอย รอหน้าบ้านเหมือนเดิมก่อน มา หยุด นั่ง คอย นี่ ป้า เขียนแม่แค่นี้ก่อนผมขับรถไปเอา ตะกร้อเข้าปากก่อน